และคุณครูทิติโชติเวชศิริขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องคนนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวพี่ขอถามคำถามหน่อยน้องมี ยังไงอะน้อง แรงมีแรงบันดาลใจยังไงเกี่ยวกับถึงชุดนี้ถึงได้คิดที่จะประดิษฐ์ขึ้นมา
แรงบันดาลใจนะคะแต่ดูจะแตกต่างกับเพื่อนๆนะคะกับพี่ๆทุกคนพี่ๆทุกคนใช้ถุงและใช้โปฟางนะคะ หนูนะคะใช้ถุงนมนะคะเป็นแรงบันดาลใจมากค่ะใช้เป็นชุดและเป็นถุงนะคะเป็นกระโปรงค่ะบันดาลใจมากเลยค่ะสวยค่ะ ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำอีกครั้งนะคะเขามาในชุดคอนเซ็ปต์ถุงนมนะคะเขาเลิศแล้วก็สวยมากด้วยว่าอย่างนั้นนะคะขอเชิญน้องคนต่อไปด้วยค่ะเดี๋ยวบอกชื่อเล่นแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาใครส่งเข้าประกวดนะ
สวัสดีค่ะคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนดิฉันชื่อ เด็กหญิงวารีก้านกลางชื่อเล่นว่าชื่อว่าฟองค่ะ มาในชุดคอนเซปต์โลกสีชมพูค่ะ ครูที่ปรึกษาชื่อ คุณครูเนตรนภาวิเศษสมบัติและคุณครูนุจรีเชิดสันเทียค่ะ
พี่อยากอย่าเพิ่งพี่อยากรู้ว่าน้องทำชุด เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
แรงบันดาลใจมาจาก ถุงพลาสติกค่ะเพราะถุงพลาสติก มีอยู่ทุกที่ใช้เวลาย่อยสลายนานมากค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับคนที่สองหน่อยครับ
ค่ะแล้วน้องบอกว่าแรงบันดาลใจเพราะว่าเห็นถุงพลาสติกเนี่ย ย่อยสลายได้ยากนะคะก็เลยนำมาประดิษฐ์เป็นชุดรีไซเคิลนั่นเองขอเชิญน้องคนต่อไปด้วยค่ะ นะคะ
นะครับ เราจะให้น้องคนที่สามนะครับแนะนำชื่อชั้นนะครับแล้วก็คุณครูที่ปรึกษานะครับแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับที่มาทำชุดนี้นะครับชื่อชุดด้วยครับ
วันนี้มาสวยเลย
สวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนนะคะ ดิฉันเด็กหญิงกฤษณีภาศรีมานอก อยู่ชั้นประถมศึกษา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/7ชื่อเล่นบิว เอิ้นบิวตี้ก็ได้เลยค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจก็คือ
ค่ะแรงบันดาลใจอะไรเอ่ย
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือแบบว่าสวยที่สุดในห้อง แล้วเพื่อนก็ เอาหนูมาแต่งชุดแบบนี้อะค่ะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมาก คือสวยที่สุดในห้อง อ๋อ ไปอย่างนั้นนี่เองนะคะ ก็เลยได้จากเพื่อนมา อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ ขอเชิญคนต่อไปเลยค่ะ วันนี้มาสวยเลยคนนี้ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยนะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิธรเปียโคกสูง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/8
ค่ะน้องมีแรงบันดาลใจอะไรคะทำไมถึงแต่งชุดแบบนี้แล้วพี่ขอถามหน่อยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ
ปอฟางปอฟางนี้เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้มัด ของ มันเป็นแฟชั่นดีค่ะ
โอเคค่ะแล้วน้องมีแรงบันดาลใจอะไรคะทำไมน้องถึงได้คิดที่จะทำชุดนี้
มันสวยดีค่ะ
สวยดีว่าอย่างนั้นนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวน้องเดินลงไปข้างล่างนะขอเชิญคนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยวัฒน์พิมเสน ชื่อเล่นเอ็มครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10คุณครูประจำชั้น คุณครูวรารัตน์รัตนจันทร์และคุณครูปิยฉัตรไกรกลางครับ
พี่อยากทราบว่าน้องมีแรงบันดาลใจอะไรนะครับ ที่จะมาทำชุดนี้ให้ออกมานะครับ มีแรงบันดาลใจนะครับ แล้วชื่อชุดว่าอะไรครับ
แรงบันดาลใจก็คือ เห็นถุงที่มันเกลื่อนกลาดถนน และจึงคิดประดิษฐ์ชุดนี้ขึ้นมา และตั้งชื่อชุดนี้ว่าผีเสื้อเจิดจรัสครับ
โอเคค่ะขอเสียงตบมือให้กับน้องคนที่ห้าหน่อยคร
เอ็ม โอัเคน้องเอ็มนะคะผีเสื้อเจิดจรัสไว้อย่างนั้นนะคะ
บ
ขอเชิญน้องคนต่อไปเลยค่ะวันนี้นะคะมาในคอนเซ็ปต์สีฟ้าเขาจะมีชื่อชุดว่าอะไรเดี๋ยวให้น้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆเลยเนาะ
เรียนท่านคณะกรรมการ และพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธัญรัตน์ชอบแก้ว มาในคอนเซปต์ชุด ซูซี่รีไซเคิลค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าซูซี่รีไซเคิลครับมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ทางบ้านเพื่อนๆมีกระดาษหนังสือพิมพ์เยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะน้องทำกระโปรงมาจากหนังสือกระดาษหนังสือพิมพ์นั่นเองนะคะแล้วก็เอามาย้อมสีนะคะใช้ชื่อชุดว่าซูซี่รีไซเคิลไว้อย่างนั้นนะคะน้องคนนี้เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เราจะให้น้องแนะนำตัวนะครับ แล้วก็บอกแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่นำมาทำชุดนี้นะครับ แล้วก็ชื่อชุดนะครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวสุภธาวรรณสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ค่ะ คุณครูที่ปรึกษาคุณครูพุทธลมญาติสันเทียค่ะ ชื่อชุดนะคะ ชุด